กรี๊ดไฮโซหมื่นล้านหอบกุหลาบช่อโตเซอร์ไพรส์นางเอกเรียนจบ เปิดตัวคบหากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อไม่นานมานี้สำหรับคู่ของไฮโซกี้ นักธุรกิจหมื่นล้าน กับนางเอกสาว มินนี่พันธิรา ล่าสุดเมื่อวันที่ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม มินนี่ได้เรียนจบอย่างเป็นทางการ งานนี้ไฮโซกี้ได้หอบช่อดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์ถึงที่มหาวิทยาลัย พร้อมเขียนข้อความภาพอินสตาแกรมว่า Congratulations for your graduation นะคะ คนเก่งชีวิตข้ามไปอีกหนึ่งสเต็ปแล้วนะครับ หนูมาไกลมากแล้ว Now it's time to be serious to earn money and make everyone proud of you นะ K A A I will be by your side นะคะ no matter what good time or bad time. Congratulations once again celebrate soon ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ